เอาแล้วสวัสดีที่ชมนะ โอไฮโยนะ โอเค กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะฮะ หนึ่งจุดห้าจุดสอง Survival นะฮะ กับตอนที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อีกเช่นเคยนะฮะ กับอีตามอสนะ จากคราวที่แล้วที่เราลุย dungeon กันแล้วเรา มึงปลูกอะไรนะมอส
ก็ปลูกแตงโมกับฟักทองไงโอ้ยเหี้ยแม่ง
ฟักทองมึงปลูกอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยระวังนะ
อยากจะบ้าตายไว้
เช็คแม่งเลย
โอเค อันนี้เมลอนนะ
กล้วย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 
อะไรครับ จะหมัดจะมวย
ตาย จะคุยให้หมดเออเออเออ อ้าวทำอะไรกับฟาร์มของข้า
ก็แกทำผิดวิธี
ยังไง
ปลูกไม่เป็น
ปลูกยังไง
ไม่ professional เนี่ยมึงกระโดดเห็นไหมเนี่ย นี่
เอาไม่กูออกเลย
ขัง ขังลืมด้วย งอน
อืมกูออกมาแล้ว
ไอเวน ถังน้ำอยู่นี่ อุ๊ย
เอามานี้มานี้อย่าอย่าไปที่อื่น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 ดูฮอร์โมนยัง
ดูครับ
ช่างน่าเศร้า
เศร้านะเนี่ย
ปีปีลงผมขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องเป็นแบบนั้นอะ แบบมสาม เครียดเลย <sighs>
เขียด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 ด้วยเขียด
จะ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 ปะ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 โจโจ
เขียดเขียดเขียด
ยังมีอารมณ์สุนทรี
โอ้ได้ยินเสียงซอมบี้อะ
อุ้ย แม่ตก ตกใจ
คุณทำอะไรเนี่ย
ทำสะพานลอยไง
อ๋อสะพานข้ามแม่น้ำไป
สะพานข้ามแม่น้ำโขงอ่ะ เข้าใจเปล่า เคยดูฟอสเซนเปล่า Let it go จุ๊บ อ้าว ทำไมมันไม่มีสะพานต่อวะ เพื่อการประหยัดงบหินที่มากขึ้นนะ เราจะ นี่ครับ งกหินเข้าไว้ครับ ต้องงกครับ
แล้วทำไมต้องทำสะพานข้ามแม่น้ำเนี่ยฝั่งนี้มันดีตรงไหนหรอ
ไม่ ทำไว้เก๋ๆเท่านั้นแหละ
ทำ คือนึกว่ามันจะใช้จริงๆ
ก็คงอาจจะใช้ในบางครั้งอะ เวลาจะข้ามไปเก็บของอะไรเงี้ย เอาไว้ตกปลาก็ได้ เออ ตกปลาไง โถ่ไอ้มอส ตกปลาก็ได้ โด เนี่ย มีประโยชน์จะตาย ของที่กูทำทุกชิ้นมีประโยชน์หมดอะ
กลัวไม่นะ
หรือไม่จริง เอาเหรอ ก็จริงดิ นอนเถอะครับมอส
เออเออเออโอ้โหข้างบนแม่งไม่มี
มอสพอบอกพอบอกนอนเถอะครับมอสไอ้มอสหาวอ่ะโอ้โหยังเฟี้ยวเลย นอนเถอะครับมอสเออนอนนอนนอนเออ
นอนนอน
นอนมา
นอนแล้ว
บันนาน่าบันนาน่า บันนาน่า อุ้ยตก
ไก่ออก
อุ้ยชิปเป้งชิปเป้งสเกลลิลูกเจี๊ยบพันษาเหรอ
ถึงว่าวันนี้มี
สเกลตันวะ
มีเข้าห้อง
ต้องหลีกทางให้เธอเธอมันสิบเอ็ดล้ออุ้ย รอ รอดอดออุ้ยอุ้ย ตกใจ กลัวชนจริงๆเลย อ้ายมอสเน็ตกากเออ
ก็เดินขึ้นไปห้องทำงาน ใจมาก การที่จะทำงานเนี่ย ไม่ต้องคิด
เน็ตมายังวะ ยัง
เหรอ
ฮัลโหลคนเน็ตกาก
มึงอ่ะเน็ตกาก
<laughs> อะไรมึงนั่นแหละ
หลุดเลยกู กูหลุดเลย
อ้าวเกี่ยวอะไรกับกู
ยิงกูหลุด
จริงอะมึงหลุดเองไม่ใช่กู ตบหน้ามันกูไม่ได้หลุดมึงนั่นแหละหลุดอย่ามามั่ว
เอ็งหลุดแล้ววะ
อย่ามาโม้ อย่ามาโม้อย่ามาซุยโอ้ ชอบซุยชอบซุย
อยู่นั่นไงเขายืมไปอ่ะ
ในห้องครัวเหรอ
อืม
อยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยคลิป
สีขาวใส่เสื้อสีขาวอ่ะ
เออ เกิดอะไรขึ้น creeper เหรอเพลงก็ไม่ให้เงาปากเลยนี่นะเย้ มันสวยงามมากครับ โหสุดยอดอะ เอา
เราทำบาเลตยังไงเนี่ย
สดชื่น บาเรียทำด้วยเอ่อกำแพงหิน ดีกว่า
เราทำรอบบ้านหรือว่ารอบอะไร
อ๋อ creeper ถึงนิดนึง รอบโซนที่เราคิดว่าเราจะทำเป็นโซนเมืองเราอะ เดี๋ยวเราเราทำอะไรไปเยอะๆก่อนแล้วเราค่อยทำบาเรียเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้พื้นที่ที่แน่จริงสำหรับการทำอะไรเยอะๆของเรา อุ้ยก็ได้อย่างเยอะ อ๋อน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 อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับมอสมาลองทดลองสะพานเร็ว
ทดลองเรา
มาทดลองใหม่ อัปเดตด้วย อัปเดตสะพาน
นะ
มันนี่
มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะเออไม่มีเรือด้วย
มีกระได เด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 เฮ้
ไปเพื่อนไปเออเรือเรือ
เฮ้ยอย่าขับเล่น เดี๋ยวมันพัง เอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะเว้ยอันนั้นนะเอาไว้ก่อสร้างแมวเข้ากรงอะไรงั้นนะ
ไม่ทันละ สร้าง
รำคาญที่หวาปากมันจะดูด
ถอดด้วย ลงไปอีหนู ลงไป บอกให้ลงไง จะลงดีๆหรือจะลงด้วยน้ำตาฮะ ถ้าบอกลงดีๆข่อยจะลงให้เจ้าลงด้วยน้ำตาเด้อจะ
อืมพูดยังไม่ชัดเลย
เข้าไปเข้าไป เข้าไป เออสำเร็จอย่างเทพ เฮ็ดเอียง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 
เห็นไหม มันหลุดออกมาเว้ยมันหลุดออกมา
เฮ็ดเอียงเฮ็ดเอียง เฮ็ดเอียงเฮ็ดเอียงอ้าวกำ อืม เอาไงดีวะ พอลงมาอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะขุดต่อทางมาทางนี้ปั๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บแบบแบบแบบ เทกระไดก่อนตรงนี้ติดหัวโอเคขุดออกติดหัวไหมไม่ติด พอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมก็เก็บ
ได้นะว่ามอส
ไอ้ขาดไอ้ชอบชอบชอบอืม
กั้น ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เล่นมา
เล่นนี่ไง
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับเพื่อน
นะ คุยได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะโผล่ตรงไหนวะ
ได้
เกมออนไลน์เหรอ
เออออนไลน์แหละ ออฟไลน์ก็ได้ออนไลน์ก็เอ้ยคิปเปอร์
อุ้ยอย่าอย่ามอสตรงไหน
ตรงใกล้ๆสะพานนะ
อ๋ออุ้ยอย่าอย่าให้มันระเบิดสะพานนะอย่านะอย่าเลยนะอย่าคิดเลยนะ โอ้สมละหยอ
ไม่ทันแล้วเว้ยเพื่อน
ฮะ
บอมแล้ว
ไม่เชื่อหรอก งอน อุ้ย วันนี้โคตรโคตรชิล
เฮ้ยเหี้ยกูว่าเข้าบ้านเถอะเรา
มันไม่ปลอดภัยละ
<gasps> อุ้ยมากันเต็มเลย
อะไรเหรอ เบะเหรอ
อ๋อ ตายแน่กูไม่เหลือ โอ้ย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 ้
โอ้ยโอ ย อ๋อบันได professional เลย
กูตายดีกว่าวะ
เฮ้ย
เออตาย
อยู่ไหนวะ
ตายแล้ว
ตายตรงไหน ตายที่ไหนอย่างไร
ตายใกล้ๆบ้าน